ขออนุโมทนา ในกุศลเจตนาของศรัทธาญาติโยมทั้งหลายทุกคนทุกท่าน วันนี้ก็เป็น ตอนบ่ายของตอนเย็นแล้วของวันที่ สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งญาติโยมก็ไม่หนีไม่ห่าง จากการได้สั่งสมขึ้นซึ่งบุญเลย ตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนจนถึงเดือนธันวาคมจนมาทะลุเดือนมกราคม อาตมาเองก็ ไม่รู้จะพูดยังไง ถ้าจะให้เล่าเท้าความนี่ก็โอ้ยาวเลย เทวดาติ๊กตอก ท่านบอกให้โยมมาที่วัด อาตมาก็เหนื่อยเลยโยม หมดอิสรภาพอีกต่างหาก ไม่รู้จะว่ายังไง เพราะว่า เวลาที่เคยได้ ทำกิจกรรมงานอื่นๆ ปัจจุบันนี้มัน ไม่ได้ ไม่ได้ทำแบบนั้นอีก เพราะว่า มันเป็น กิจกรรมที่จะต้องมาสงเคราะห์โยม มาอนุเคราะห์โยม แทน เพราะว่าเห็นญาติโยมทุกข์มาเนี่ยอาตมาก็ ไม่รู้จะพูดยังไง แต่ละคนแต่ละท่านก็บางคนก็ ไม่มีทุกข์อะไร แต่ก็อยากจะมาสร้างบุญสร้างกุศล บางคนก็มีความทุกข์กายทุกข์ใจ อย่างเมื่อเช้านี้เห็นโยมคนหนึ่งที่มาจากจังหวัดพะเยา ป่วยด้วยโรคผิวหนังอักเสบ ดำเป็น เป็นถ่านเลยโยม อันนี้คงมีวิบากกรรมเกี่ยวกับพระศาสนาเกี่ยวกับเรื่องพระรัตนตรัย ก็เลยบอกให้ไปแก้โดยการที่ไปขอขมากรรมต่อ พระพุทธรูปองค์พระประธานใกล้วัดไหนก็ให้ไปวัดนั้น แล้วก็ให้ไปปล่อยปลาห้าสิบหกตัว แล้วก็ให้ สวดอิติปิโสพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณอย่างที่เราสวด ทักษิณาวัตรเมื่อกี้สามรอบนี้ แล้วก็ให้ โยมไปกวาดวัดขอขมากรรมต่อพระรัตนตรัยและให้กวาดวัด ก็บอกให้โยมไปทำแล้ว เพราะว่า คนเราเนี่ยวิบากกรรมมันพูดยากเหลือเกิน แต่ละคนแต่ละท่านสร้างกรรมสร้างวิบากบางทีทำกับพระศาสนาพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ก็มี บางคนก็ไปทำกับ พ่อแม่ก็มีไปทำกับครูบาอาจารย์ก็มีไปทำกับ เพื่อนร่วมโลกเพื่อนร่วมเกิดแก่เจ็บตายด้วยก็มีจะพบไหนไม่รู้ วิบากกรรมเมื่อ มันติดตามมาสนองผลเนี่ยทำให้ทุกข์ยากลำบากบางคน เจ็บป่วยจนไม่รู้จะพูดยังไง เจ็บป่วยด้วยโรคภัยไข้เจ็บต่างๆนานา จนว่า บางทีเราเห็นแล้วก็สงสารว่า โรคภายในที่เกิดเช่นมะเร็งถึงตรงปอดมั่ง ตรงอวัยวะภายในหัวใจมั่ง ตรงสมองมั่งหลายที่หลายทาง ก็ได้แต่บอกวิธีแก้เอาเคล็ด อย่างเช่นว่าการใส่หัวใจพระพุทธรูป เครื่องใส่เครื่องในพระพุทธรูปเป็นต้น หรือบางทีก็ให้ แก้โดยการซ่อมพระพุทธรูปเป็นต้น สิ่งเหล่านี้เคล็ดเล็กๆน้อยๆเราต้องอาศัยพระพุทธเจ้าเป็นสรณะโยม เพราะว่าภัยร้ายอันตรายทั้งหลายทั้งปวงเนี่ย จะพ่ายต่อพระพุทธานุภาพพระธรรมานุภาพพระสังฆานุภาพทั้งนั้น ไม่ว่าภัยใดๆที่จะเกิดขึ้นแก่มนุษย์ ก็จะล่วงตกไปด้วยอำนาจของพระพุทธานุภาพพระธัมมานุภาพพระสังฆานุภาพ อย่างที่ ทุกวันได้เราได้เจริญ บทถวายพรพระพาหุงสหัสสมาภินิมิตสาวุธันตังนั่นแหละ พุทธเจ้าชนะทั้งยักษ์ทั้ง นาคทั้งคนทั้งช้างทั้งคนไม่ดี เช่นพระเทวทัตก็ดีจินจามนวิกาก็ดี คนทั้งหลายเหล่านั้นก็ล้วนแต่ทำบาปทำกรรมกับพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แต่บารมีของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอย่างเดียวเท่านั้นที่เอาชนะ ต่อบรรดาคนผู้ที่ มีจิตใจอันแข็งกระด้าง เราทั้งหลายที่ได้มาทำบุญสร้างกุศล อุทิศส่วนบุญกุศลให้เจ้ากรรมนายเวรนี่ก็ ส่วนหนึ่งที่เราได้ทำบุญสร้างกุศลเพื่อแผ่บุญให้ แก่ตัวเราเองพ่อแม่รวมไปถึงเจ้าบุญนายคุณเจ้ากรรมนายเวร ส่วนเป็นเจ้าบุญนายคุณนั้นก็ส่งเสริมให้เราเจริญ ส่วนที่เป็นเจ้ากรรมนายเวรก็สวดขอให้เขาพ้นทุกข์พ้นยากพ้นลำบาก อาตมาอยากจะฝากบอกให้ญาติโยมทุกคนขอให้ไหว้พระสวดมนต์ด้วยบทอิติปิโส พระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสังฆคุณอย่างที่เราทักษิณาวัตรพระธาตุเมื่อกี้นี้ ถ้าเราสวดทุกวันเนี่ยหนึ่งจิตจะเป็นสมาธิ สองพุทธานุภาพธรรมานุภาพสังฆานุภาพนั้นจะปกป้องชีวิตของพวกเราทุกคนไม่ให้มีอันพยันอันตรายใดๆ ถ้าเราได้เจริญอยู่ทุกวันทุกเวลาแล้ว เราจะมีความสุขและจิตเราจะเป็นสมาธิ และพลังจิตเราจะเกิดมี สิ่งที่เป็นอัปมงคลสิ่งที่ชั่วร้ายก็จะ พลายมาลายหายไป เมื่อวานนี้ก็มีโยมอุสู้อุตส่าห์บินมาจากอเมริกา หลายคณะทีเดียวเมื่อวานนี้จากอเมริกา บางคนมาแล้วก็มาถูก มนต์ดำคุณไสยที่ไม่ดีอ่ะเมื่อวานนี้ ก็เลยอธิษฐานเอาน้ำมนต์ให้กิน ก็ร้อนออกตัววูบวาบวูบวาบไปโดนคุณไสยทำใส่ ก็หายไป ก็ให้สวดพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณปกป้องไว้ สิ่งเหล่านี้ยังมีอยู่ในโลกศาสตร์เหล่านี้ยังมีอยู่ในโลกญาติโยม พวกอมนุษย์พวกคิดไม่ดีพวกคิดลบเนี่ยยังมีอยู่จิตที่ไม่ดี ยังคิดที่จะคิดจะทำลายจองล้างจองผลาญคนอยู่อีกบางทีเป็นพระซะด้วยโยม ไปทำเสน่ห์ยาแฝดไปทำ โน่นนั่นนี่ไม่ดีเลยพระอย่างนี้ไม่น่านับถือ ซึ่งญาติโยมก็ให้ดูเอาเวลาคบคนคบเข้าไปหาพระหาเจ้าก็ขอให้ดูให้ดี เดี๋ยวจะถูกหลอกลวงเอาว่า ไปทำพิธีอย่างนั้นอย่างนี้อย่างอาตมามานี่อาตมา โดยเฉพาะอาตมานี่ตั้งแต่บวชเป็นเณรมาอายุสิบสามปี จนปัจจุบันบวชอุปสมบทมานี่ห้าสิบ สอง ห้าสิบสามปี อาตมาบวชมานี่ เจ็ดสิบสองปีอายุของอาตมา อาตมาสร้างแต่กุศลอาตมาประพฤติแต่ศีลธรรมที่ พระเจ้าท่านสอนให้เราทำตามพระวินัยอาตมาก็ทำตามพระวินัย และสิ่งเหล่านี้แหละที่คุ้มครองอาตมามาโดยตลอด เพราะนั้นญาติโยมให้เชื่อเถอะว่าพุทธคุณธรรมคุณพระสังฆคุณเนี่ยสามารถขจัดปัดเป่า ภัยพยันอันตรายทั้งหลายทั้งปวงจากสิ่งชั่วร้ายสิ่งที่ไม่ดีทั้งหลายทั้งปวงออกไปได้ ขอให้บารมีทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยที่ญาติโยมได้กระทำบำเพ็ญดีชอบแล้ว เป็นผลเป็นอานิสงส์เป็นพลวปัจจัยสูงส่ง ให้ญาติโยมเนี่ยดำเนินชีวิตในทางคันลองที่ถูกที่ชอบ จะเป็นมหากุศลจะเป็นกุศลยิ่งยิ่งขึ้นไปสำหรับพวกเราไม่มีวันตกต่ำ ขอให้พวกเราเดินดำเนินตามทางของพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสังฆคุณนั้น ให้เราเดินไปด้วยทางดี ให้เราเดินจิตไปด้วยทางกุศล ทางดีทางจิตทางที่เป็นกุศลจะนำชีวิตเราบรรดลให้พบกับความสุข ไม่มีชีวิตที่ตกต่ำสืบไป เพราะนั้นขอฝากไว้หนึ่งใส่พระสวดมนต์สองใส่บาตร จำเช้ามามีเวลาโอกาสใส่บาตรได้ใส่บาตร สามให้ญาติโยมประพฤติปฏิบัติเจริญพระกรรมฐานภาวนา อันนี้จะเป็นกุศลที่ดีที่สุดสำหรับชีวิตของพวกเรา อย่าคิดลบให้เราคิดบวกสร้างกุศลไว้จะเป็นมงคลสำหรับชีวิตของพวกเราสืบไป